หมายถึงว่าลอกคราบแล้วมีการตายเกิดขึ้น
มันบ่ได้ตาย แต่ว่ามันกินกัน
อ๋อ คือตัว ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้เช่นเคยครับ พบกับช่องลูกอีสานพาเลาะครับ มื้อนี้พามาเลาะฮอดฟาร์มตั๊กแตนครับพี่น้อง ของลุงเฉลิมนะครับ มื้อนี้เฮามาเบิ่งแนวคิดเป็นหยังจั่งเลี้ยงตั๊กแตนครับพี่น้อง เลี้ยงตั๊กแตนแล้วปัญหาตลาด แนวทางมันไปจั่งใดครับ มันสิสวยหรูคือจั่งเฮาคิดเฮาวาดฝันกันบ่ครับว่าเลี้ยงตั๊กแตนนี่มีเงินเท่านั้นเท่านี้เท่านี้ครับ โอ้ เลี้ยงง่ายเท่านั้นสิ แต่ปัญหามันมีอีหยังแน่ครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้เฮามาฟังกับลุงเฉลิมครับ เพิ่นสิเว้าให้สู่ฟังนะครับ ว่าเพิ่นเลี้ยงมาแล้วในระยะหนึ่งนะครับผม เพิ่นเจอปัญหาอีหยังแน่นะครับผม มันยากง่ายส่ำใดนะครับผม ควรคิดอีหยังแน่ เตรียมตัวอีหยังแน่ในการเลี้ยงตั๊กแตนครับพี่น้อง มื้อนี้เดี๋ยวเฮาไปฟังจากปากลุงเฉลิมครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันครับผม สวัสดีครับ มื้อนี้ผมอยากมาขอความรู้เกี่ยวกับตั๊กแตนได้บ่ครับมื้อนี้ครับ
เออ บ่เป็นหยัง ยินดี ยินดี
ครับผม ก่อนอื่นผมขอให้ลุงแนะนำตัวก่อนครับผม
แนะนำตัวก็ชื่อลุงเหลิมเนาะ หรือในเฟซก็ป๋าเหลิม
ป๋าเหลิม
เนาะ
ครับผม
อยู่พิกัดก็อยู่บ้านใหม่พัฒนา หมู่ที่ 5 ตำบลโคกกลาง อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์
อยู่อำเภอพนมดงรักเฮานี่เอง อ๋อ นะครับ เดี๋ยวผมขอถามหน่อยนะครับ เป็นหยังคือคิดอยากเลี้ยงตั๊กแตนนี่ครับผม
โอ้ ที่ไปที่มาของมันอยากเลี้ยงตั๊กแตนก็คือว่า เคยเฮ็ดมาหลายอย่างเนาะ บ่ว่าสิเป็นจิ้งหรีด บ่ว่าสิเป็นหนูนา ประเด็นปัญหาของพวกอื่นๆหมู่นั้น บ่ว่าสิเป็นปลา บ่ว่าสิเป็นอิหยังต่างๆนี่ มันสิไปเกี่ยวเนื่องกับอาหาร อาหารที่นี่ อาหารที่เฮาหาเองมันก็บ่ได้ประสิทธิภาพ ก็จำเป็นต้องไปซื้อหัวอาหาร ฉะนั้นการเฮ็ดมันหั่นน่ะ เลี้ยงต่างๆมันหั่นนี่ มันก็เฮ็ดได้ บ่ว่าบ่ได้ยาก แต่ว่ามันต้นทุนอาหารมันสูง มันบ่สามารถสร้างกำไรได้
หมายถึงว่าไอ้หนูกับไอ้จิ้งหรีดนี่บ่ครับ
หนูกับจิ้งหรีดกับปลา ก็เลยมาศึกษาในยูทูบ เป็นกระแสคือหยังก็บ่รู้ละ
ครับ
เขามีการเลี้ยงตั๊กแตน ก็มีคำหนึ่งแต่ละคนที่เขาลงยูทูบมาเขาบอกว่าตั๊กแตนนี่ต้นทุนอาหาร 0 บาท กินหญ้าอย่างเดียว ฟังแล้วก็คือจะง่ายเนาะ
โอ้
คือจะง่าย
ครับ
เมื่อเฮาบ่มีต้นทุนอาหารก็คิดว่ามันน่าสิไปได้ มาลงทุนเฮ็ดคอก เฮ็ดกรง แค่นั้น นอกนั้นก็ปลูกหญ้าไว้หลายๆ เพิ่นว่าซั่น ก็เลยตัดสินใจก็ศึกษาในยูทูบหลายๆเจ้าเนาะ ศึกษามาเป็นเดือนพุ้นละ ก่อนที่ตัดสินใจสั่งไข่เขามา เบิ่งท่าทางแล้วก็มาเริ่มเตรียมหญ้าเตรียมหยัง ก็เลยสั่งไข่เขามา สั่งไข่ก็สั่งไข่จากคนสุรินทร์นำกันนี่แหละ
ในจังหวัดสุรินทร์นี่
เออ สุรินทร์นี่แหละ ครับ สั่งมาขีดหนึ่ง กับค่าส่งก็ 1,100 เนาะ ตั้งแต่เดือนเมษา
โอ้ คือเริ่มแรกนี่คือเริ่มต้นจากขีดหนึ่งบ่ครับ
เออ ขีดหนึ่ง ตั้งแต่เดือนเมษาปีนี้แหละ
เมษา 2566
เออ แล้วก็เลยมาเฮ็ดกรงน้อยๆ ลองเบิ่ง มาทดลอง ทดลองตอนแรกเฮาก็มีความคิดว่า เป็นของตัวเฮาเองนำ ที่เฮาศึกษาจากเขา แล้วก็บวกกับของเขานำ
ครับ
สิ่งที่เฮาคิดว่าสิเฮ็ดได้อะ คิดว่าตั๊กแตนก็บ่น่าสิไปใส่แดดหลาย คิดว่านะ
ครับ
แต่คนเขาบอกมา เขาบอกว่าต้องเลี้ยงนำแดด แต่เฮาคิดว่า เอ๊ะ มันน่าสิในฮ่มหลาย แต่พอมาเฮ็ดเบิ่งแล้วบ่ได้ การที่อยู่ในฮ่มนี่บ่ได้ ต้องมีแดด จั่งได้ฮู้ ฉะนั้นรอบแรกได้มากะ ได้โตบ่หลายดอก มาเลี้ยงอยู่ก็ตามอายุที่เขาว่าล่ะ อายุ 35 มื้อ มันก็เริ่มจับคู่ ก็มาฮ้องไข่ ก็ได้โตตั๊กแตนกิโลครึ่ง ได้ไข่ขีดหนึ่งกับครึ่งแค่นั้นเอง
รุ่นแรกแม่นบ่ครับ
รุ่นแรก รุ่นแรกที่เฮาซื้อไข่เขามา เพราะว่าเฮาไปเลี้ยงในฮ่มก่อน เลยเฮ็ดให้มันโตบ่ใหญ่แล้วมีการตายกันหยัง ก็เลยฮู้จักปัญหาว่า อ๋อ มันต้องใส่แดดอีหลีเนาะ ตั๊กแตน
คำว่าในฮ่มของลุงนี่หมายถึงว่าอยู่ในโรงเรือนฮ่มเลย
เออ ในฮ่มเลยเรือนมุงฮ่ม
บ่ได้ บ่มีแดดส่องถึงมันเถาะ
เออ บ่มีแดดเลย นั่นแหละ บ่ได้ผล ก็เลยได้ตั๊กแตนส่ำนั้น แต่ก็ยังบ่จบ มาคิดว่า เออ เฮาสิเริ่มต้นจากเฮามีไข่เองแล้ว
ครับ
ประมาณบ่ถึง 2 ขีด
จากขยาย
ก็มาจัดการ
ครับ
ใหม่ มาค่อยๆ ขยาย มารอบที่สองเนี่ย กำลังสิจับอยู่นี่ก็อายุได้ 35 มื้อแล้ว กำลังสิฮ้องไข่ เป็นรอบที่สองจากไข่ โอ้ย นี่รอบที่สามเนาะ
รุ่นที่สาม
เออ รุ่นที่สาม
ครับผม
รอบที่สองนี่ก็มาเฮ็ดไข่จากไข่ขีดครึ่ง ก็มาขยายรุ่นที่สามนี่ ได้ไข่กิโล 6 ขีด คือเอาแค่นั้น จริงๆ ฮ้องเอาแค่นั้นนะ
กิโล 6 ขีด คันสิเอาอีกก็คือเอาได้
เอาได้ ก็เลยเอาแค่นั้น ก็มาเฮ็ดกรงเลี้ยง ตอนนี้ก็อยู่ที่กรงเมตร 50 คูณเมตร 50 นี่ได้อยู่ห้ากรง
ตามที่เห็นอยู่ข้างหลังนี่ไหมครับ นี่
ตามที่เห็นอยู่นี่ล่ะ
เมตร 50 คูณเมตร 50 เป็นลูกเต๋าเลยวันเถาะ
นั่นแหละ เมตร 50 คูณเมตร 50 แต่นี่ก็เลยมาเฮ็ดอยู่ในโรงเรือน แต่ว่ามุงสังกะสี แต่ว่าใส่แผ่นใส ใส่แผ่นใสกั้น
ครับ
คือยังแนมเห็นนี่แหละ แผ่นไปเบิ่งได้ ครับผม นั่นแหละ ครับผม ใส่แผ่นใสมาวาง
ครับ
ให้มันมีแสงแดดส่อง เป็นบางส่วนได้เบิดมื้อ
ก็คือหลังคานี่คือสังกะสีทึบกับใส สลับกัน
สลับกัน
ครับ
อันนี้รู้สึกว่าได้ผลดี ตั๊กแตนก็ใหญ่ไว อันนี้ หลังจากนั้นก็การเตรียมหญ้าเนาะ คัน ครับ ตั๊กแตนนี่คันสิเลี้ยงต้องมีหญ้า ต้องมีหญ้ามันจึงสิเลี้ยงได้ เพราะว่าถ้าบ่มีหญ้าก็ปัญหาใหญ่เลยล่ะ เพราะว่าตั๊กแตนนี่กินหลาย กินประเภทว่าบ่หลับบ่นอนน่ะ จักมันนอนยามใด ให้กลางคืนบ่กินกลางคืน <laughs> ถ้าผู้ใดบ่ทันเลี้ยงนี่ฮู้มีหญ้านิดๆหน่อยๆ อย่าคิดว่าสิเลี้ยงได้
แล้วหญ้านี่จำกัดสายพันธุ์บ่ครับ ว่าต้องเป็นหญ้าชนิดใดหรือแบบใดครับ
หญ้านี่ถ้าตามเฮาศึกษาหญ้าที่เขาเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังเนาะหญ้านำธรรมชาตินี่
ครับ
มันก็บ่ได้พิสูจน์มาว่ามันมีโปรตีนจักเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์เนาะ
ครับผม
หญ้าที่เขาวิจัยแล้วมันจะมีเนเปีย มีหญ้าหวานอิสราเอล หญ้าอิหยังต่างๆนี่เขาก็บอกว่าโปรตีนมันหลาย
ครับผม
ถ้าใส่หญ้าหมู่นี้ก็น่าสิดีกว่า คิดว่านะ
มันหมายถึงว่ามันมีสารอาหารในนั้น
เออ นั่นแหละ แต่ว่า ครับ ไปหาหญ้าธรรมชาติมันก็บ่ได้ง่าย ถ้าคิดไปแล้วนะ
ครับ
แต่โปรตีนก็บ่แน่บ่นอน
ครับผม
พอมาลองให้กินเบิ่งนี่มันสู้หญ้าเนเปีย หญ้าอันหวานอิสราเอลบ่ได้ มันใหญ่เร็วตามอันนี้ ตามระยะเวลามัน
ครับ
ก็เฮ็ดมารุ่นที่ 3 นี่ก็รู้สึกว่ามันก็ดีขึ้นนะ โตตั๊กแตนนี่หยังก็เดี๋ยวจะ ครับ คอยเบิ่งก็แล้วกัน
ครับผม
มันก็ดีขึ้น แต่ว่าปัญหาที่เขาเว้ากันว่าตั๊กแตนเลี้ยงง่าย กินหญ้าซื่อๆก็ได้ ผู้ใดก็เลี้ยงได้
ครับ
อันนี้ก็ยอมรับนะครับ ที่เฮ็ดมานี่ ประสบการณ์เฮ็ดมานี่ก็จริง แต่ว่าปัญหาที่ลึกไปกว่านั้นเนี่ย ตั๊กแตนว่าคือจิ้งหรีดนั่นแหละ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นสัตว์ที่ลอกคราบประมาณ 4-5 เทื่อมันจั่งสิใหญ่
โอ้ มันลอกคราบแม่นบ่ครับ
มันลอกคราบ
มันบ่ได้แบบใหญ่ไปเรื่อยๆเลย
มันใหญ่ไปเรื่อยๆ ฉะนั้นปัญหาของมันก็คืออัตราการเหลือนี่มันน้อย
หมายถึงว่าลอกคราบแล้วมีการตายเกิดขึ้น
มันบ่ได้ตาย แต่ว่ามันกินกัน
อ๋อ คือโตนิ่ม โตก่อนก็คือ
นั่นแหละ นั่นแหละ
ลอกก่อนก็มีความนิ่ม ก็ถืกหมู่ที่แก่กว่านี่กิน อ๋อ ครับ
กินมาเรื่อยๆ ทีนี้มันก็เฮ็ดให้เหลือบ่หลายนะ โตที่เฮาสิเอาไปเฮ็ดตั๊กแตนเนื้อนี่ สิไปขายโตนี่ แต่คนอื่นเพิ่นอาจสิเฮ็ดได้หลายก็บ่รู้นะ แต่ว่าลองเบิ่งแล้วนี่ เฮ็ดจั่งใดก็มันเหลือบ่หลาย ฮอดสิออกปีกอีหลีแล้ว มันก็เหลือเท่าที่ คิดว่าถ้าเป็น 100 โตก็น่าสิเหลือจัก 40 เปอร์เซ็นต์
ก็คือหายไป 60 เปอร์เซ็นต์
มันหายไป 60
จากการลอกคราบแล้วถืกกินกันเอง
พี่น้องคิดว่าจิ้งหรีดก็ลักษณะเดียวกัน จิ้งหรีด ครับ คือกันออกมาเป็นล้านๆ โต แต่ว่าเวลาจับกล่องหนึ่งมันก็บ่ได้เกิน 10 กว่าโล ซึ่งเหลือบ่จักโตนะครับ นี่ ครับ คือปัญหาของตั๊กแตน เลี้ยงง่าย กินหญ้าอย่างเดียว อันนี้โอเคแม่น
แม่นความเพิ่นว่า
แต่ว่าการที่จัดการให้มีตั๊กแตนเหลือหลายๆ นี่ ผมยังบ่ทันเห็นนะ แต่ผู้ใดเฮ็ดได้ก็แนะนำมาแหน่
ก็คือปัญหาก็อยู่หม่องที่ว่า คือเปอร์เซ็นต์การรอดเนาะ
เออเปอร์เซ็นต์การรอด
เนาะ คุณลุงเนาะ
เออ นั่นแหละ
มันก็คือหมายถึงว่าออกมานี่ เบาะมา 100 ตัว 100 ตัวนี่บ่เหลือ 100 ตัวแน่นอน
หายไปหลายกว่า
หายไปประมาณเกือบ 60 เปอร์เซ็นต์เนาะคุณลุงเนาะ
เออ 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 มันเหลือบ่หลาย บัดนี้เรื่องตายเรื่องหยังนี่ ถ้าเฮาจัดการคอกดีๆ กวาดขี้กวาดหยัง คือเฮาเลี้ยงม่อนน่ะ เสียขี้ ครับ คือม่อนนั่นแหละ ก็เฮ็ดคอกสูงๆ โปร่งๆ จักหน่อย
ครับผม
อย่าไปเอาพลาสติกอีหยังคลุมทึบหลาย อากาศร้อนเกิน อ้าว บ่แม่นร้อนแดดเด้ มันอ้าว
ครับผม
นั่นแหละตั๊กแตนตายได้ หรือว่าไว้ขี้หลายๆ มันสะสมเป็นแก๊สเป็นหยัง ตั๊กแตนตายได้ แต่คันเฮ็ดสะอาดนี่บ่มีตาย มีอย่างเดียวคือกินกัน
ครับ
ทีนี้ตั๊กแตนนี่เฮาสังเกตตัวใดมันเคยได้กินหมู่แล้ว มันบ่กินดอกหญ้า มันรอแต่กินแต่หมู่
อ๋อ
นี่คือนิสัยของมัน
ครับ
คือพี่น้องเลี้ยงหมูมันกินไก่นั่นล่ะ
ครับ
มันก็บ่อยากกินห้ำดอก มันไก่ตัวใดเข้าไป มันก็จะไปกัดแต่ไก่นั่นล่ะ
แล้วทีนี้การแก้ปัญหาเรื่องความสะอาดนี่ คุณลุงแก้ไขแบบใดครับ ตักออกบ่
ตักออก ความสะอาดก็ประมาณน้อยๆ มันก็บ่เท่าไหร่ พอมันเริ่มได้ ครับ 20 มื้อ ขี้หลาย กินหลาย ขี้หลาย เฮาก็ตักขี้ออก ตักขี้ออก 3 มื้อ ตักทีหนึ่ง
ก็คือเปิดตะข่าย เปิดพะแยงอย่างเนาะเข้าไปตักเลย
รูดซิปออกน้อยๆ รูดซิปออกจักหน่อย พอตะเดมือเข้าไปกวาดได้ เพราะว่าถ้ารูดหลายมันก็ออกเนาะ
ครับ
ฉะนั้นนี่ กระแสคือบ่ตั๊กแตน ที่ลุงเลี้ยงก็คือต้นทุนอาหารมันบ่มี มีแต่ ครับ ค่าจัดการนั่นแหละที่อยากเลี้ยง ถึงมันสิได้โตน้อยโตหลาย มันก็บ่น่าสิขาดทุน
ครับ
วันนี้มาเบิ่งเรื่องตลาด เขาว่าเลี้ยงแล้วสิไปขายไส
นั่นติล่ะครับ ผมก็ยังว่าอยู่
เลี้ยงแล้วสิไปขายไส จริงๆ แล้ว ถ้าเป็นความคิดของลุงก็ว่ามันบ่มีผู้ใดที่สามารถเฮ็ดโตตั๊กแตนได้หลายดอก
คือยังลุงก็เจอ
มันนอกจากว่าไผเฮ็ดหลายก็บอกแน่
<laughs>
มันเฮ็ดบ่ได้ล้นตลาดดอก
ครับ
ตอนนี้ลุงเลี้ยงนี่ยังบ่ทันได้ว่ามีปัญหาตลาด เพราะว่านี่เขาจองไว้เบิดแล้ว พ่อค้าทอดตั๊กแตนเนี่ยกิโลละ 300 เนี่ยมาจองเบิดแล้ว
เพราะว่า
แล้วสิมีตั๊กแตนให้เขาบ่
เพราะว่าอย่างลุงว่าเนาะ ปัญหาอย่างที่ลุงเกริ่นมาก่อนอันนี้คือแน่นอนละ 100 เปอร์เซ็นต์ก็หายไป 60 เปอร์เซ็นต์เนาะ
อันนี้คือความจริงเลย พี่น้องผู้ใดที่คิดว่าฝันหวาน ที่เลี้ยงให้ได้หลายๆ นี่ก็ลองเบิ่งก็ได้
ครับ
เนาะ
ครับ
สิเห็นปัญหาจังใดก็ค่อยมาแลกเปลี่ยนกัน แต่การตลาดนี่บ่ต้องไปย้านดอก เฮ็ดโตตั๊กแตนให้มันได้หลายๆ ก่อน
ครับ
เพราะว่าจังใดก็ขายได้ บ่มีผู้ใดสิมาเฮ็ดได้หลาย ความเชื่อของผมเป็นซั่นนะ เฮ็ดมาแล้วสามรุ่นนี่มันออกมาเป็นจังซั่น
ครับ
ก็เลยว่าสำหรับมือใหม่เนาะ ครับ ที่แนะนำคันคิดอยากเลี้ยงก็ ความเป็นจริงก็คือว่าต้องเตรียมคอก เตรียมหญ้าให้พร้อม
ครับ
ถ้าอยากทดลองนิดๆ หน่อยๆ กับหญ้าที่มีอยู่แล้ว เป็นเนเปีย เป็นหวานอิสราเอล หรือหญ้าเลี้ยงงัวหยังต่างๆ ที่เขาปลูกกันนะครับ
ครับ
คันมีก็จั่งค่อยเริ่ม เพราะว่าตั๊กแตนบ่ได้กินน้อย
ครับ
กินพอๆ กับงัว
<laughs>
ตัวน้อยๆ นี่กินโหด กินบ่นอนน่ะ
ครับ
ใส่กลางคืนมันก็กินกลางคืน ฉะนั้นถ้าบ่มีสองอย่าง ถ้าคิดว่าง่ายๆ ง่ายๆ เบื้องต้น ถ้าบ่มีหญ้ามีคอกก็บ่ได้ง่ายแล้ว ต้องออกไปหาหญ้าข้างนอก
ครับ
แล้วก็ยิ่งจะไปต้องซื้อหญ้าคือจบเลย บ่ต้องไปเว้ากัน คันว่าลงทุนอาหารแล้วนะ
ครับ
มันคือไปบ่ได้ ฉะนั้นคันอยากเลี้ยงอีหลี ก็ต้องมีหญ้า
ครับ
มีคอก ก็คือ วันนี้ก็ต้องเฮ็ดใจว่าตั๊กแตนนี่มันเหลือบ่หลายดอก
ครับ
คันคิดว่าสิเฮ็ดเอาหลายๆ ในรอบหนึ่งเลยนี่บ่ได้ แต่ว่าคันคิดว่าตัวเองเฮ็ดได้ก็อยากให้ทดลองเบิ่งไปน้อยๆ ก่อน
ครับ
เอาไข่ไปจักขีดจักหยังน้อยๆ เฮ็ดไปก่อน
ครับ
นั่นล่ะสิเป็นไปได้
สมมุติว่ามีคนสนใจเนี่ย เบิ่งคลิปยูทูบนี่แล้วเนี่ย สนใจอยากมาขอแบ่งไข่จากลุงนี่ พอมีแบ่งบ่ครับนี่ อันฮอดยามมัน
รุ่นนี้พอได้อยู่
รุ่นนี้พอได้อยู่เนาะครับ
แต่ว่าคันที่เอาก็เริ่มจอง เริ่มโทรมาเลย สิได้กันไว้ให้ เพราะว่าตัวเองก็ต้องการขยาย เพราะว่าอย่างลุงนี่บ่ได้เน้นเรื่องว่าสิขายไข่
ครับ
เพราะไข่นี่บางเทื่อมันก็อาจสิเป็นกระแสเนาะ เดี๋ยวมันก็ตัน
ครับ
เพราะว่าต่างคนก็ต่างมี เพราะว่ามันขยายเองได้
ครับ
เน้นว่าสิเฮ็ดจั่งใดสิได้โตตั๊กแตนหลายๆ
คิดซอยกัน
เออ มาคิดซอยกัน ยิ่งถ้าคนอยู่ในพื้นที่ดงรักเนี่ย
หาวิธี
ถ้าสนใจอยากเลี้ยงเพื่อเป็นกลุ่มเป็นก้อนเดียวกัน เพื่อสิต้องการตั๊กแตนให้ได้โตหลายๆ นี่ก็ยินดีนะครับ ยินดี
ครับ
มาคุยกันเบิ่งผู้ใดสิเฮ็ดบ่อนใดในพื้นที่พนมดงรัก บ่ได้ย้านว่าผู้นั้นสิเฮ็ดมาแข่ง ผู้นี้เฮ็ดมาแข่งเลย เพราะว่าตอนนี้มันหาโตตั๊กแตนบ่ได้หลาย
ครับ
อยากให้ได้หลายๆ อย่างน้อยๆ ถ้ามันบ่มีบ่อนไปก็ไปวางขายช่องจอมก็ยังได้เลย เพราะว่าคนมาหาหลายเรื่องตั๊กแตนนี่ ต้นทุนอาหารมัน 0 บาท เฮาสิขายกิโล 20 บาท มันก็บ่น่ามีปัญหา นี่คือหลักการของลุงคิดนะ
ครับผม
แล้วก็วิธีว่าเฮ็ดบ่ให้มันตายมันหยัง เฮ็ดให้มันรอดนี่บ่ยาก
ครับ
เฮ็ดยากอยู่ที่ว่ามันกินกันแค่นั้นแหละ ก็พยายามสิแก้ไปอยู่
ปัญหาโดยตายเองนี่น้อยเนาะครับเนาะ
แก้ได้ แก้ได้
แต่ว่าปัญหาที่ว่ากินกันเองเนี่ย ว่าเฮาบ่ได้มานั่งเฝ้าตลอด ถึงเฝ้าได้เฮาก็บ่มีปัญญาเฮ็ดหยังมันได้
มาก็เห็นมันกินให้เบิ่งเลยล่ะ
<laughs> คาตาเลยแหละวันนี้
เออ คาตา กินให้เฮาเบิ่ง
ครับ
มันก็เลยว่าต้องไปลองเฮ็ดเบิ่ง
ครับ
คันมีผู้ใดมีวิธีการที่มันดีๆ ก็ลองไปซอยกันขยาย หาประสบการณ์นะครับ
อันนี้เดี๋ยวคุณลุงให้เบอร์โทรไว้นะครับนี่ ให้เบอร์โทรเขาไว้นะฮะ ผู้ใดติดต่ออยากสนใจไข่หรือว่าอยากโทรมาสอบถามปรึกษานะครับ ในการเลี้ยงครับ เบอร์โทรเบอร์หยังครับ
เบอร์โทรก็ 086 261 4620
ครับ ขอซ้ำ
ลุงเหลิม
ครับผม ซ้ำอีกทีนึงครับผม
086 261 4620
ครับ ผมเคยเห็นคอกที่เขาเฮ็ดนำดินไหมคุณบอก ไอ้คุณลุง ได้ของเห็นของลุงเนี่ยมันเป็นแบบคอกลอยจังซี่ไหมครับ มันแตกต่างกันแบบไหนครับนี่ แนวคิดการเฮ็ดคอกแบบนี้
คือว่าคอกนำดินเนี่ยมันก็ปัญหาของมันน่ะคือการดูแลมดเนาะ ตั๊กแตนนี่ มดได้กลิ่นนี่มาเลยตั้งแต่ไข่ แม้แต่ไข่ตั๊กแตนอยู่ในกล่องเอาไปวางไว้แป๊บเดียวนี่มดมาเลย บ่ฮู้มาจากไส มันมักแฮง ฉะนั้นคอกนำดินมันก็เฮ็ดได้นะ แต่คิดว่า ครับ การดูแลรักษามดนี่มันน่าต้องเบิ่งซุมื้อ แต่คันเฮาเฮ็ดคอกลอยเนี่ย คอกลอยแบบเนี้ย
ครับ
เฮาใส่น้ำมันเครื่องรองตีนคือตู้กับข้าวไว้แล้วเนี่ย คือบ่ต้องไปกังวลเลย
ครับ
บ่ต้องมาว่ามดสิขึ้นบ่อนใด บ่ได้ย่างเลาะนะ ไปไสก็หนีไปโลด
แต่คันคอกดินหมายถึงว่าผู้ใดว่างอยู่บ้านอยู่ซองซื่อๆ บ่ได้เฮ็ดหยัง ก็มาเลาะเบิ่งเอา
เออ ก็เบิ่งได้ซุมื้อ คือต้องมันเบิ่งซุมื้อน่ะ แต่ถ้ามันใหญ่มาแล้ว เป็นปีกเป็นหยังแล้วบ่มีปัญหา อ๋อ มดก็กัดมันบ่ได้ แต่ปัญหาน้อยๆ เนี่ย
ครับ ครับ
ตั้งแต่วางเอาไข่ไปวางเลยเนี่ย ถ้าได้กินปุ๊บนี่มันสิมาเลยมด มันบ่ฮู้ว่ามันเป็นจั่งใด มดกับตั๊กแตน
ครับผม นี่คือเหตุผลว่าเป็นหยังคอกลอยจั่งได้ดีกว่าคอกนำดินน่ะเนาะครับ ว่าง่ายๆ เนาะ
มันก็แล้วแต่ผู้มักผู้มีศักยภาพเนาะ
ครับ
คอกนำดินก็สิเฮ็ดได้กว้าง การเข้าไปดูแลอิหยังตั๊กแตนก็บ่บินออก
ครับ
การที่ตั๊กแตนมีบ่อนหลบหลายๆ
ครับ
เออ มันก็ดี แต่ว่าพูดถึงว่าต้นทุนมันก็สูง เพราะว่าเฮาต้องเฮ็ดใหญ่แม่นบ่
ครับ
แต่ว่าคอกน้อยนี่เฮาเฮ็ดส่ำนี้ แยงเฮาก็บ่ใหญ่
ครับ
เฮาก็แบ่งไข่แบ่งหยังออกไป อันละขีดสองขีด การดูแลมันก็ง่าย
ครับผม
ถ้าว่าไปแล้ว อันนี้มันก็แล้วแต่ศักยภาพของคนเนาะ แต่ถ้าคนที่เริ่มต้นใหม่ก็บ่อยากให้ไปเฮ็ดใหญ่โตดอก
ครับ
เฮ็ดคอกลอยน้อยๆ
เฮ็ดน้อยๆ แล้วก็เฮ็ดแล้วก็ศึกษาเบิ่งไปก่อน
ศึกษาเบิ่งไปก่อน
อย่าทันฟ้าวใจใหญ่วันเนาะ
เออ เพราะว่าที่เฮ็ดมานี่ก็ เขาบอกว่าขายไข่ได้เท่านั้นเท่านี้ ขายตัวเท่านั้นเท่านี้ อันจริงเฮ็ดมาแล้วตัวเองเฮ็ดได้ส่ำนี้ก็ยังบ่ทันเห็นหยัง เพียงแต่ว่ามันดีกว่าอย่างอื่น
ครับ
เริ่มเลี้ยงปุ๊บมันได้ทุนคืนเลย แค่นั้นแหละแต่ว่าเรื่องว่ามันมีกำไรที่เขาลงยูทูบหยังว่าเป็นแสนเป็น
ครับ
50,000 60,000 ต่อเดือนนี่ เฮ็ดมาจากเมษา เพียงแต่ว่ามันยังบ่ทันเห็นแบบนั้นดอก สำหรับลุงนะแต่ว่าที่เห็นชัดๆ
ครับ
คือซื้อไข่มา 1,000 เฮ็ดคอกเบิดเท่าใดได้คืนเบิด <laughs> ในรอบหนึ่งรอบสองนี่ได้คืนเบิดแล้ว
ครับ
นี่ก็คือของมัน ต่อไปจั่งค่อยสิได้
ก็คือลุงเฮ็ดมา 5 เดือนเนาะ เมื่อกี้ผมไล่เบิ่ง 5 เดือน
จากเมษา
ก็คือตอนนี้ก็คือได้ทุน ที่ผ่านมานี่คือได้ทุน
ได้มาเฮ็ดนี่แหละ ได้มา
ก็คือขยายคอก
เออ แต่ยังบ่ทันเห็นเขาบอกว่า อู้ ได้
ก้อนใหญ่
3 เดือน <laughs> ได้เงินเดือนละ 50,000 60,000 อันนี้ อันที่เป็นกระแสหรือเป็นความจริง อันนี้บ่ไปว่าไผดอกเด้อ
ครับ แล้วแต่ความสามารถเนาะ
ไปตัดสินใจเอาเอง
ครับ แล้วแต่ความสามารถของแต่ละบุคคลว่าเขาอาจเฮ็ดได้หรือบ่ได้ก็
เออ เฮาบ่ได้ว่า พี่น้อง แต่ว่าบ่อยากให้พี่น้องไปเน้นบ่อนหั้น ไปเบิ่งว่า โอ้ย เดือนละ 50,000 60,000 เดือนละแสนจั่งซี้ มันสิรวยไวอะ <laughs> อะไรก็
<laughs>
แต่ก็สิคิดก็แล้วแต่เนาะ ไปเฮ็ดเอาเอง
ครับผม
เออ ไปเฮ็ดเอาเอง
ครับ อันนี้ผมขอถามเพิ่มเติมแหน่ ขนาดคอกเมตร 50 คูณเมตร 10 นี่ คุณลุงเอาไข่มาลงจักขีดครับนี่ ต่อคอกหนึ่งนี่ครับ
คือลงได้ 3 ขีด
3 ขีด 3 ขีด
แต่มันก็ลงใส่กันเบิ่งว่าระหว่าง 3 ขีด 2 ขีด ขีดหนึ่ง
ครับ
เปรียบเทียบแล้วลงหลายนี่ มันก็เหลือบ่หลายคือเก่าเพราะว่ามันกินกันหลาย
กินกัน มันแหย่กันก็กินกันดีครับ
กินหลาย ยิ่งหลาย ยิ่งให้อาหารบ่ทันก็ยิ่งกินกันหลาย
เดี๋ยว การกินกันนี่ คันเฮาอัดหญ้าหลายๆ มันก็กินกันคือเก่าแม่นบ่ครับ
กินคือเก่า เพราะว่าเวลาใส่หญ้าไป มันก็บ่ได้สนใจกินหญ้าดอก เพราะว่ามันมีตั๊กแตนตัวอ่อนอยู่ข้างๆ มัน
มันก็คือจั่งว่านะ มันก็อยากเปลี่ยนรสชาติไปกินอย่างอื่นแหน่ กินแต่หญ้าหลาย
เทียบไปกับตัวแน่ได้กินแล้วก็แทบสิบ่กินหญ้า ที่จอบกินแต่นั่นน่ะ
ก็จั่งคนได้กินแต่ปลากระป๋อง พอเห็นลาบงัวก็อยากกินก้อยงัว ประมาณนั้นล่ะมั้ง
สังเกตเบิ่งมันสิเป็นจั่งซั้น เพราะว่าก่อนมันสิลอกคราบสุดท้ายนี่มันสิค่อยหาย ค่อยหายไปเด้ ทั้งที่มันบ่ตาย เฮาสิรู้สึกว่าตั๊กแตนมันบ่ได้หนาคือแต่เกิดทีแรก
แล้วบัดทีนี้คอกหนึ่งนี่ คันว่าได้จับอยู่ประมาณจักกิโลครับ
คอกหนึ่งคันลงไปขีด ลงไปขีดหนึ่ง
ขีดหนึ่งครับ
จับมาแล้วนี่ก็สิได้อยู่บ่เกิน 3 โล
หมายถึงว่าลงไข่ขีดหนึ่งเนาะครับเนาะ ก็เป็นตั๊กแตนจนได้จับเนี่ยคือประมาณ 3 กิโล
3 โล 35 มื้อถึง 40 มื้อ จับได้อยู่ 3 โล
ราคาตลาดซุมื้อนี้การขายตั๊กแตนอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ โดยประมาณคร่าว
ขายอยู่เดี๋ยวนี้ก็ฮู้ว่าอาจสิถืกกว่าที่อื่นนะ ขายอยู่ 300
ของคุณลุงขายกิโล 300
300
แต่ว่าเขาก็มาจอง
จองไว้เบิดแล้ว บ่ฮู้สิได้ตั๊กแตนให้เขาบ่ แต่ว่าเฮาเบิ่งคลิปเบิ่งหยังเขาก็บอกว่า 450 500 เขาก็ว่ากันไปเนาะ แต่บ่ฮู้เขาไปขายบ่อนใด แต่พื้นที่พนมดงรักไอ้ คือตัวเองคิดว่า อย่างลุงคิดว่า สมควรส่ำนี้ก็โอเคแล้ว ก็บ่ได้
ก็ถือว่าเป็นเสริมจากอาชีพอื่นเนาะครับเนาะ
อาชีพอื่น
จากงานอื่นๆเนาะครับ ที่เฮ็ดอยู่ประจำอยู่แล้ว
นั่นแหละ นั่นแหละ
ก็ได้เป็นเสริมซอยกัน
เสริมไป
ครับ อ่ะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณความรู้นะครับ แล้วก็ข้อแนะนำ แล้วก็ประสบการณ์เลี้ยงตั๊กแตนของคุณลุงนะครับผม ก็ขอขอบคุณคุณลุงหลายๆครับ ก็ขอกราบสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับ